สวัสดีครับพวกเรา Snap Project
Snap Project ครับ
ครับ
อ้าวขอเสียงดังให้กับ Snap Project หน่อยแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆครับผม
สวัสดีครับพี่เป้ครับ
โอ้โห ห้าคนหล่อเหลือเกินนะฮะมีใครบ้างจำกันได้หรือเปล่ายังไงนะฮะแนะนำตัวกันหน่อยดีไหมครับ เริ่มจากทางนู้นก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมภูมินะครับ
ผมมือต้อนรับน้องภูมิครับ
สวัสดีครับตะวันนะครับ
ตะวันครับ
สวัสดีครับผมโอมครับ
โอมครับแม่ เสียงมันโหดร้ายอย่างเงี้ย โอเคผ่านไปครับ
สวัสดีครับไกด์นะครับ
ไก่ครับ อีกหนึ่งครับ
สวัสดีครับอะตอมนะครับ
อะตอม โอ้โหห้าคนอย่างโอมนี่เหมือนเคยมางาน Praew Talk แล้วเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะได้มากลับมายืนอีกครั้งหนึ่งวันนี้
ก็กลับมาก็ตื่นเต้นอีกรอบครับ เพราะว่าวันนี้มาพร้อมกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็เหมือนได้มาสร้างแรงบันดาลใจอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับนะฮะพูดถึง
ใช่ครับ
Snap Project หน่อยดีกว่ามันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรเจกต์นี้
ครับ ไงครับพี่
ก็ Snap Project นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของพวกเราทั้ง 5 คนนะครับ ก็จะดำเนินรายการแบบว่าเกี่ยวกับว่าเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็เราจะไปพาพวกเราไปเที่ยว
ครับ
หรือว่าไปทำกิจกรรม activity ต่างๆ ก็อยากให้ฝากติดตาม Snap ของพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผมก็คือติดตามได้ผ่านทางทุกช่องทาง
ครับผม
ทางไหนบ้างครับยังไง
YouTube Twitter Facebook ครับผม
โอ้โหทางโลกโซเชียลจัดไปให้หมดเลย
ครับผม
ครับแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างเราจะมาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่า เอาเริ่มจากคุณนุ้อ่อนภูมิเป็นคนยังไง
ครับผมผมนะครับ
เราต้องให้เพื่อนๆพูดแล้วล่ะ
ใช่ครับน่าจะต้องให้คนอื่นพูดมากกว่า
ใช่ไหม เราจะได้ทำความรู้จักภูมิเป็นยังไงภูมิเป็นคนยังไงยังไงบ้าง
พูดได้เหรอ
ก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งครับเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาที่ดีถึงแม้ว่าแบบตอนอยู่ในจอหรืออยู่แบบหน้าในกล้องครับเขาอาจจะเป็นคนที่จริงจังแต่พออยู่นอกกล้องเมื่อไหร่ครับพี่จะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ตลอดเวลา
นะ
อ๋อเป็น
น้องรักครับน้องรักอันนี้เลย
น้องรักน้องรักชื่นชมกันหน่อยมีข้อเสียบ้างไหมที่ภูมิมีข้อเสียบ้างไหม
อย่าเรียกว่าข้อเสียเลยครับผม
ฮะ
ไม่ค่อยมีครับแต่ว่าเป็นคน energy เยอะครับ
อ๋อพลังเยอะหน่อย
พลังเยอะก็จะเป็นพลังเยอะครับ ก็จะเป็นสายแบบว่าเหมือนชอบแบบว่ามีเสียงหัวเราะให้พี่ๆน้องๆในกองเงี้ยครับ
คนตัวรื่นเริงรื่นเริงนะฮะมาทางมะคนนี้บ้างฝั่งนี้
ครับผม
อะตอมนะอะตอมเป็นคนยังไง
เป็นน้องเล็กสุดครับแต่ตัวใหญ่สุดแล้วฮะ
อันนี้น้องเล็กสุด สูงมากครับ
ครับ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับอะตอม
สูง 184
184 ไม่ค่อยอยากยืนใกล้เลยโอเคเขาเป็นคนยังไงน้องเล็กคนนี้
ฮะ
ดีๆนะพี่
ผมว่า energy เขาเยอะกว่าผมอีกนะครับอะตอมอ่ะสุดๆมากครับ
เหรอ
อันนี้ energy เยอะเพราะว่าเป็นสาย weight training ครับ
อ๋อสายบ้าพลังของจริง
ของจริงก็จะมีสาย strength เยอะหน่อย
ออกกำลังกายเยอะหน่อย
คือจะบอกว่าเขารักสุขภาพมากนะครับ ทุกมื้อเนี่ยคือแบบกินอาหารคลีนหรือว่าบางทีไปกองหรืออะไรก็คือเลือกกินหนักมาก
โอ้โห
เป็นคนมีระเบียบวินัยครับ
สูงมาก
น่ารัก
ดีดีเด็กรุ่นใหม่เนาะใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะฮะทางนู้นบ้างครับ จัดกันไปทีละคนเลยฮะ
ตะกี้น้องเล็กไปแล้วนี่ก็พี่ใหญ่ของเราครับ
อันนี้พี่ใหญ่เหรอ
เป็นลมโพลมไทร
โตใหญ่
ให้
โตสุดนี้แล้วกันนะโตสุดนี้แล้วกัน
ครับ
ให้ลองอะตอมพูดถึงพี่ชาย
พี่คนนี้ก็เป็นพี่ชายสุดที่รักของผมเลยนะครับ แต่เป็นแบบคนแบบคุยเก่ง friendly ครับผม แต่แบบจะชอบแกล้งผมไง
อ๋อเหรอ
เวลาแบบเจอของอ้วนๆทีไรเนี่ย จะชงมาให้ผมกินทุกที
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องกินเพราะว่าถ่ายอยู่
แต่จริงๆแล้วเราสายสุขภาพใช่ไหม
ใช่ครับ
เจอพวกโรตีพวกไอติมเนี่ยผมว่ายัดปากเลยแล้วก็เวลามีกล้องมาถ่ายอยู่น้องเขาจะปฏิเสธไม่ได้ เราก็เต็มที่
ใช้วิธีนี้เลย
วิธีนี้เลยเพราะเวลาให้ปกติน้องเขาไม่กินเขาจะกินถั่วอย่างเงี้ยครับกินแบบว่าอกไก่อย่างเงี้ยแต่พอเจอกล้องผมใส่เลยทีเนี้ยน้อง
ชอบแกล้งน้อง
รอผมโตโตก่อนนะพี่ผมจะแกล้งพี่กลับอะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้ก็โตมากแล้ว
เอาละ
ครับ มาทางนี้บ้างไกด์ครับไกด์เป็นยังไงครับคนนี้
น้องรักผมก็เรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
อ๋อนี่เป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับหนุ่มหนุ่มเหนือครับหนุ่มเหนือหนุ่มเชียงรายครับก็
คนบ้านเดียวกัน
พูดน้อยพูดเพราะครับ
เชียงรายทาสแมวครับทาสแมว
ทาสแมวเป็นทาสแมวด้วย
โอ้โหรอยสักยังมีอยู่
โอ้โหยังต้องมีแมวนะอยู่ที่เสื้อด้วยอ่ะสู้ตายนะฮะเอามาถึงคนสุดท้ายโอม
ครับ
ยังไงบ้างครับพวกเรา
วันนี้พระเอกสุดๆครับผม
ตัวท็อปตัวท็อป
นี่ตัวท็อปคือทำอะไรก็หล่อเท่ไปหมด
ทั้งในจอทั้งนอกจอ
ไม่ใช่
เห็นไหมครับพูดนิดนึงมาแล้วเสียงมาแล้ว
พูดน้อยต่อยหนักไง
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูดเหรอครับค่อยๆพูดทีละนิดอย่างเงี้ยเหรอ
พูดน้อยแต่เวลาพูดออกมาก็จะส่งพลังมากๆครับเวลาพูดมา
มันเป็นยังไงพี่พูดออกมาแล้วส่งพลัง
พูดทีมันทัชใจคนว่างั้น
ทีก็ทัดใจคนอย่างเวลาเราเล่นกันอยู่หลัง
ก็จะเงียบๆก็จะเงียบๆไปก่อน
คือเหมือนพวกเราอาจจะคุยเล่นกันก่อนสมมติไปถ่าย snap นะครับพวกเราสมมติ4คนก็จะคุยเล่นกันไปก่อน เรื่องไร้สาระบ้างมีสาระบ้าง ผมก็จะนิ่งๆก่อน แต่พอพูดมาคำสองคำเนี่ยเราจะแบบเฮ้ยโอมขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ผมก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหต้อง
โพร่งออกมาเลย
ผมว่าเราจบกันเรื่องนี้เดี๋ยวพี่
โอเคเราจะได้รู้จักกันนะฮะทั้ง 5 คนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทีนี้เรื่องราวของเส้นทางความฝันเนาะกว่าคุณจะมาถึงตรงนี้กันได้ แต่ละคนนี่ต้องแบบว่าฝ่าฟันอะไรยังไงกันบ้างเลยฮะน้องเล็กเป็นไงบ้างมาถึงตรงนี้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะ
มันเจอสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆครับ เป็นเรื่องที่ท้าทายผมเริ่มจากการเป็นนายแบบแล้วก็มาเป็น cast ของเด็ก New Gen ช่อง 8 นี่แหละครับ ทางช่อง 8 ก็ให้โอกาสผมได้เป็นนักแสดงแล้วก็ได้เล่นละคร หลังจากนั้นก็ได้เริ่มมาเล่นซีรีส์ครับผม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรามาก เราก็ต้องศึกษามันไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
ต้องแบบว่าทำการบ้านหนักไหมเอาไง
หนักมากครับผมใช่เพราะว่ามันก็ซีรีส์เราก็เล่นเป็นตัวหลักด้วย เราก็เลยอยากให้ออกมาดี แล้วก็ทางละครเราก็อยากให้เนื้อเรื่องมันออกมาดี เราก็ต้องแบบเตรียมทำการบ้านวิเคราะห์บทอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ครับ
ใช่แล้วก็ขอคำปรึกษาจาก
พี่ๆเขาอ๋อถือว่าเราเป็นน้องเล็กนะสบายหน่อยตรงนี้นะฮะโอเคไกด์แล้วครับ
พี่ๆทุกคนรุ่นใหญ่ครับผม ใช่ครับ
ก็ผมรู้สึกว่ามันยากตรงที่ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งผมย้ายมาจากจังหวัดเชียงรายครับการที่ย้ายอยู่ๆก็เด็กเชียงรายคนหนึ่งอยู่ๆจะมาใช้ชีวิตในกรุงเทพมันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องปรับตัวและลำบากนิดนึงครับ
ครับ
แต่พอได้เข้ามาในวงการจริงๆก็มันมีความท้าทายใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยครับแต่ก็โชคดีที่ไกได้เจอผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆที่น่ารักทุกคนเลยครับมีน้องที่น่ารักด้วย
นะฮะก็มาถึงจุดนี้ได้นะฮะภูมินะเห็นคุยกันอยู่เลยชวนคุยเลย
ครับผม คือเมื่อกี้แบบอยู่ๆก็แบงก์ก็จำคำถามไม่ได้ไม่รู้คำถามว่าเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวพี่เป้ถามให้ใหม่ภู
ครับผม
มิกว่าจะมาถึงตรงนี้นะเราแบบว่าต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างมีความยากง่ายลำบากไงบ้าง
โหก็จริงๆภูมิจากเนื้อหาเขาเรียกว่าอะไรสายที่เรียนกับว่าตอนนี้คือมันคนละอย่าง
ภูมิเรียนอะไรมาครับ
ผมเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อ๋อ
ก็แบบว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากก็ต้องปรับตัวเยอะมากครับการที่แบบเข้ามาอยู่ในวงการหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็อาศัยประสบการณ์จากพี่ๆหรือว่าแบบผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับ
ครับนะทุกวันนี้ก็เลยมาเต็มที่กับทางสายวงการบันเทิง
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับที่ทำให้เราได้ติดตามกัน
ก็จริงๆตอนนี้ถ่ายละครจบไป2เรื่องครับชื่อเรื่องบุหลันมันตราแล้วก็เรือนชฎานางครับทางช่อง8กดหมายเลข27
ขายของเก่งขายเก่ง
ขายเก่ง ขอนิดนึงครับแล้วก็ Snap Project ของเรา
แต่โปรเจกต์ต้องตามเลย
ใจหายแวบเลยเมื่อกี้
โอเคตามนั้นก็ตอบครับ โอ้ยตอมอยู่นี่ขออภัย
ชอบหลงอ่ะ
ตะวัน
ทุกคนชอบหลงชื่ออะตอมกับชื่อตะวัน
อันนี้เป็น topic ที่ทุกคนเรียกสลับกันมาตลอด
พี่เป้ขอโทษ
ทุกคนเลยนะครับจะเรียกสลับอะตอมเป็นตะวันตอมเป็นอะตอมตลอดทุกครั้งเลยก็ในมุมตะวันนะครับ
ครับ
คือตะวันเริ่มต้นจากการเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้วก็ได้เปลี่ยนจากสายกีฬามาเป็นสายนักแสดง ก็รู้สึกว่าสิ่งตรงในจุดเปลี่ยนตรงนี้ครับมันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คน เพราะว่าจากสายอาชีพหนึ่งที่เป็นกีฬามาเป็นนักแสดง ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คนละขั้วกันเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจคือในการที่ อยากให้ทุกคนเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่สิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำครับสิ่งที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเราไม่ถนัดหรือเราไม่เคยชินกับมันนะพยายามเรียนรู้มัน จริง ๆ พวกเราสามารถทำได้ แต่แค่อย่าให้พวกเราปิดกั้นตัวเองเท่านั้นพอครับ
โอ้โหเฮ้ยดีดีดีนะฮะโอ้นี่คือคนละทางเหมือนกันเนาะ
ละทางครับกีฬากับ
นะฮะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
บันเทิงเลย
ครับนะฮะสุดท้ายครับโอม
ครับผม
ของโอมแล้วครับ
ก็จุดเริ่มต้นผมมาจากเด็กขี้อายที่แบบว่า
จริงอ่ะคุณที่อายจริงอ่ะ
ใช่จริงๆครับคือแบบผมกลัวการที่จะอยู่คนเยอะๆผมจะไม่ชอบอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าเขินไม่เป็นตัวเองจนเราได้ฝึกฝนตัวเองมาเรื่อยๆเจอประสบการณ์ทุกๆอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงานทุกกับทุกๆกับคนกับไม่ว่ากับทีมงานทุกคนคือสอนเป็นผมว่าเป็นครูสอนเราหมดอะไรแบบนี้เป็นให้เป็นเราจนทุกวันนี้มีแฟนคลับคอย support ผลงานต่างๆด้วยที่แบบว่าทำให้เรามีพลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเอง ต่อไปเรื่อยๆครับไม่มีวันหยุดอะไรครับผม
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาละก็ต้องตามนะพวกเราก็เป็นกำลังใจ support ให้กันและกันด้วยนะครับมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะฝากอะไรเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาดูอยู่ไหมแบบว่าเผื่อใครแบบท้อๆอะไรอย่างเงี้ยน้องเล็กว่าไปเลย อะตอมพี่จะไม่เรียกผิดแล้ว
โอเคครับ
เรียกพี่ผมโกรธแล้วนะเมื่อกี้
อะตอม
<laughs> เริ่มจากอะตอมอ่ะฝากอะไรเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมเข้าใจว่า แต่ละคนเขาเจอเรื่องราวในชีวิตไม่เหมือนกันแล้วก็ จงมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจได้ใช้ชีวิตต่อไปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมสู้ๆครับ
ออดอ้อนเก่งออดอ้อนเก่งน้องเล็กน้องเล็ก <laughs> ภูมิครับ
ออกผมนะครับเนี่ย
ผมจะสลับไปซ้ายขวาผม
ก็แบบว่า <laughs> ก็ไม่รู้จะออกใครเลย ครับก็จริงๆฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ อยากจะเรื่องสำหรับการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับบันไดขั้นแรกนะครับ แต่ว่าเมื่อเราผ่านไปได้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยมันจะสำเร็จแน่นอนครับผม
นะฮะเราต้องตั้งใจเนาะลุยกับมันเนาะ
ครับตั้งใจ ครับ
สู้กันต่อไปหนุ่มเรือของเราไกด์ครับ
คือลุ้นมากเลยว่าจะไปทางไหนอะ คือ
มาเร็วก็ผมก็ได้แค่นั้นแหละ
แต่ละคนก็จริงจังกันแล้วอะถ้าบอกว่าแบบท้อมีไว้ให้ลิงถืออย่างนี้ได้ปะ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
แน่นอน
ก็แต่ละคนนะครับก็จะอย่างที่น้องอะตอมบอกว่าแต่ละคนก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไปล้วนแต่เจอชีวิตที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ก็อยากจะบอกให้ทุกคนสู้ๆนะครับ เพราะชีวิตมันไม่ได้มีแค่วันนี้ครับ มันยังมีพรุ่งนี้และวันต่อๆไปครับ
โอ้โหน่ารักมากนะฮะ
โอ้ เขาคมกันหมดเลย
คมคมคม
ผมพูดอะไรวะ
<laughs> นิดหน่อย เฮ้ยคุณก็ได้อยู่นะฮะจากความรู้สึกเราไง
ได้อยู่
ใช่นะฮะโอเค ตะวันครับ
โอเค
คนนี้จะ
สักพัก
คมกว่าครับพูดคมกว่า
take time ไป
คาดหวังนะครับ
คาดหวังครับคมแน่นอนคนนี้เอาแหละ ก็ อยากพวกเรานะครับทาง Snap อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เชื่อว่าทุกอย่างปัญหามันมีทางออกบ้างนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อว่าทุกอย่างมันจะมี timing ของมัน ไม่ว่าจะช้าจะเร็วก็อยากให้ทุกคนรอ timing ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ทุกคนเครียดๆทั้งในหลาย ๆ อย่างในตอนนี้ก็มาดู Snap Project ของเรานั่นเองครับ ก็จะคลายเครียดกันนั่นเองครับผม
ขายของเก่งมากโอเคโอเคแต่ Snap Project เขาก็สนุกจริงนะแอบเข้าไปดูมาแล้วนะฮะโอมครับโอมปิดท้ายตรงนี้ก่อนที่จะฝากกำลังใจมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับคุณไหมฮะ
โอ้โห ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจ หนุ่มน้อยอย่างพวกเรานะครับผมแล้วก็
โอ้โห
นี่ก็
รู้สึกเป็นหนุ่มตัวเล็ก ๆ เลยตอนนี้
ใช่
หนุ่มน้อย
ดีใจจัง
จริงๆหนุ่มน้อยอย่างพวกเราก็อยากได้แค่กำลังใจแค่นี้แหละครับผมในการแบบวันนี้มางานบุญด้วยงานดีด้วย
ครับ
สำหรับ Praew Talk วันนี้นะครับผม
โอเค
ครับ
แล้วก็นั่นคือให้แฟนคลับแล้วใช่ไหมให้กับคนอื่นบ้างกำลังใจส่งให้คนอื่นบ้าง
ครับ กำลังใจนะครับจริงๆเนี่ยผม กำลังใจอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับคนรอบข้างก็ขอให้ manage ใช้งานให้กับตัวเองผมว่าถ้าวันไหนที่คุณเหนื่อยคุณท้อยังคิดว่าวันข้างหน้าอย่างผมชอบคำวันข้างหน้ายังมีเสมอนะครับผมว่าจะทำอะไรขอให้ทำให้เต็มที่จะเหนื่อยหน่อยพักได้ครับผมแต่ขอให้สู้ต่อไปอย่าท้อ
ครับอย่าท้ออย่าท้อ โอ้ย พี่โอมพูดอะไรก็ซึ้งหมดแล้วพวกเรานะมันทัดใจ
ไม่เน้นซึ้ง
มันโดนใจไปหมดเลยเนาะโอ้โหนะโอเคนะครับวันนี้ได้เจอกับพวกเขาแล้วมีความสุขแล้วนะส่งเสียงดังขอบคุณนะครับ Snap Project ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับทั้ง5คนด้วยนะฮะโอเค เดี๋ยวยังไงก็ เรียนเชิญนะครับน้องๆทั้ง5คน